우 너와 나 처음 만났을 때 우 마치 사
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะ ทุกวันนี้ชีวิตของเราเร่งรีบไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าจะให้เราเนี่ยออกไปทำธุระออกไปทำงาน หรือว่าออกไปข้างนอกที่แบบว่าหน้าตาสดแบบนี้นะคะ ก็ไม่ไหวนะคะ ถึงยังไงผู้หญิงอย่างเรานะคะ ก็ต้องอย่าหยุดสวยนะคะ เพราะว่า life is sweet นะคะ ชีวิตของเราเป็นสิ่งสวยงามนะคะ คือเราต้องปรับตัวไปหมดทุกอย่างเลย รวมกระทั่งเวลาที่เราแต่งหน้า เราก็ต้องทำให้เวลานี้มันสั้นลงนะคะ เวลาการแต่งหน้าน้อยลง แต่ว่าก็ยังสวยสดใสเหมือนเดิมนะคะ เอาเป็นว่าไปดูเลยดีกว่านะคะ ว่านัตตี้ใช้ item อะไร แล้วก็มีการแต่งยังไงกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยดีกว่านะคะนัตตี้จะลงเป็น cushion นะคะ แต่ว่าเป็น cushion ที่ทาแล้วโดยที่ไม่ต้องทาแป้งนะคะ คือทาตัวเดียวแล้วก็จบเลยนะคะ เพราะว่าชีวิตของเรานี่เร่งรีบมากเลย คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือ cushion ตัวใหม่จาก Etude House นะคะ Real Powder Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สามบวกนะคะ คือตัวนี้พิเศษกว่า cushion ทั่วไปตรงที่ว่าเวลาที่เราทาแล้วเนี่ย ตัวเนื้อ cushion เขาจะเปลี่ยนเป็นแป้งแล้วก็คือแห้งทันทีเลย คือเหมือนกับเราลง cushion แล้วก็ทาแป้งตามเลยนะคะ พับจะเป็นลักษณะแบบนี้ เปิดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้มีสองสีด้วยกัน แต่ว่าอาร์ตี้เลือกใช้เป็นเบอร์ Natural Beige นะคะ อันนี้เป็นสี Light Beige นะคะ อันนี้สี Natural Beige ค่ะ ใช้พับกดเบาๆค่ะ ทาให้ทั่วผิวหน้าเลยนะคะ cushion ตัวนี้มีครบเลยนะคะ มีเป็น primer เป็น บี บี ครีม คอนซีลเลอร์ เป็นแป้ง แล้วก็คุมมันได้ด้วย ตี้ไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์เลยนะคะ ปกปิดได้ดีมาก รวดเร็วมาก ต่อไปมาแต่งหน้ากันต่อได้เลยนะคะ ซึ่งเราจะมา shading กันนะคะ ซึ่งการ shading เนี่ยที่ใช้เป็นตัวนี้นะคะ Play หนึ่งศูนย์หนึ่ง Blending Pencil นะคะ จาก Etude ค่ะ ปรับโฉมใหม่นะคะ ให้เหมาะแล้วก็ใช้งานง่ายมากขึ้นนะคะ จะเป็นลักษณะแท่งที่มันจะใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็หมุนขึ้นมาใช้ได้แบบนี้เลย ง่ายๆนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาออกมาหลายสีด้วยกันนะคะ นี่ค่ะนัตตี้ก็มีหลายสีนะคะ ก็จะเอามาแต่งให้ดูกันในลุคนี้แหละนะคะ ต่อไปก็จะมา shading นะคะ ทั้งจมูกแล้วก็ที่กรอบหน้านะคะ ที่ใช้เป็นเบอร์ห้านะคะ ตัวนี้เป็นเบอร์ห้าจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะจ๊ะ ที่กรอบหน้านะคะ เราก็วาดลงไปบริเวณที่เราอยากจะ shading นะคะ แล้วก็ใช้มือของเรานี่แหละในการเกลี่ยนะคะ ที่จมูกด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนของการ shading นะคะ แล้วก็ contour บริเวณกรอบหน้านะคะ รวดเร็วมาก ต่อไปก็เขียนคิ้วค่ะ ต่อไปใช้ Play หนึ่งศูนย์หนึ่ง Blending Pencil นะคะ เบอร์ สิบเอ็ด ค่ะ ลงที่เปลือกตานะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อ jewel นะคะ จะมีประกายด้วย ลงไปให้ทั่วเปลือกตาเลย มันลงง่ายกว่าอายแชโดว์ธรรมดา เพราะว่าเราแค่วาดนะคะ แล้วก็ใช้มือเกลี่ยๆนิดนึงบริเวณใต้ตาด้านล่างด้วยนะคะ เน้นหางตาก็พอ สีสวยมากนะคะ เบอร์ สิบเอ็ด เพื่อเพิ่มความสดใสนะคะนัตตี้ใช้เป็นเบอร์ ยี่สิบ นะคะ เป็นสีส้มค่ะ หางตานะคะ ใต้ตาด้วย นิดนึงก็พอนะคะ ต่อไปใช้เป็นเบอร์ สิบสี่ นะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ วาดไปตามรูปตาเลยนะคะ แล้วก็ใช้มือของเราค่อยๆเกลี่ยให้สีมันดูฟุ้งๆนะคะ เส้นเล็กๆเบาๆบางๆก็พอนะคะ ต่อไปนัตตี้จะใช้เป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นสีแดงสดใสนะคะ ลงแก้มเลยค่ะ แตะงี้นะคะ แล้วก็ใช้มือเกลี่ยได้เลย ตัวนี้จะเกลี่ยง่ายมาก สีธรรมชาติสีชมพูระเรื่อนะคะ สีสวยมากอะชอบจัง สีปากเนี่ยตี้ก็จะใช้เป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ สีเดียวกันกับที่ทาแก้มเลยนะคะ เน้นแต่ที่บริเวณด้านในริมฝีปากนะคะ ก็เกลี่ยๆ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือลุคที่แต่งแบบง่ายมากๆนะคะ เหมาะกับชีวิตเร่งรีบของเรานะคะ แล้วก็ทรงผมก็แค่ถักเปียธรรมดาสองข้างแค่นั้นเองนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชมคลิปนัตตี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจนะคะ แล้วก็สามารถนำเทคนิคไปแต่งตามได้นะคะ ถึงแม้ทุกวันนี้ชีวิตของเราจะเร่งรีบมากแค่ไหนนะคะ แต่ว่า life is sweet นะคะ ชีวิตเป็นสิ่งสวยงามเสมอนะคะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย